นี่คือโรงเรียนของพวกเฮา โรงเรียนบ้านหนองโนอีดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคาม เขต 1 เออ สูว่าบ่ หลายมื้อมาเนี่ย ครูสอนเฮาเด้ว่าการศึกษามันกินได้ มื้อวานนี่ ผอ. ก็เว้าหน้าเสาธงว่าการศึกษามันกินได้ แล้วมันสิกินได้จั่งใดน้อ
นี่เด้ บักม่วง กินกับแจ่วปลาแดกแฮงแซ่บแซ่บ
บ่จ้า บักยมแซ่บกว่า เอาไปเชื่อมก็ดี เอาไปตำก็แซ่บแซ่บ
กล้วยของฉันก็ดีนะจ้า กินดิบก็ได้ กินสุกก็แซ่บแซ่บ
บ่เด้อจ้า พี่ บักยมฉันแซ่บกว่า บักยม บักยม
อิหยัง ผักหลาก็กินได้คือกันเนี่ย แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ โอ้ย เผ็ด เผ็ด
อุ้ย ต้นบักนาว ส้ม
เฮ้ย ปูคือหลายแท้ เฮาบัดนี้กะคุพอดีเนาะ
เฮาบัดมีเสียมพอดีเนาะ สิถ่ายหยัง ขุดทำไม
เก็บใส่ เก็บใส่
ปูหนีบ ปูหนีบ
อ้าว เด็กๆ ทำอะไรกันจ๊ะ
หนูขุดปูอยู่ค่ะ
ผมได้หลายหลายครับ
นี่แหละจ้า จุดเริ่มต้นหลักสูตรน้ำพริกปูนาสมุนไพรของโรงเรียนเฮา เป็นหลักสูตรที่เฮ็ดให้พวกเฮาได้ฮู้จักกับปูนา ฮู้จักกับสมุนไพร วัตถุดิบล้ำค่าของท้องถิ่น ได้เอามายกระดับแปรรูปให้เป็นน้ำพริกปูสมุนไพร ให้พวกเฮาได้เฮียนฮู้ตั้งแต่แกะกระดองปู ได้ฮู้ฮอดการหั่น การแกะ การซอยสมุนไพร แล้วเอามาตำจนหอมฟุ้ง เทิงได้ออกแบบสลากสินค้าให้งามสะดุดตา จนนำไปขายได้กำไรคักขนาด
เยี่ยมมากเลย
นี่ล่ะเนาะที่เพิ่นว่า ฮู้หลายบ่ได้ใช้ ก็คือขี้ใส่กระดาษ เฮียนฮู้ฉลาด ฮู้ใช้จั่งได้ดี การศึกษาบ่ได้อยู่แค่ตำราและหน้าที่ แต่ต้องฮู้ว่ามื้อนี้เฮาสิเอาไปใช้จั่งใด นี่ล่ะ แนวเฮาสิได้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดเฮ็ด
โอ้ย นี่ติ การศึกษากินได้